จากพระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ไบเบิล ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 5 ข้อ 37 บอกว่า ใช่ก็จงว่าใช่ ไม่ก็จงว่าไม่ พูดเกินนี้ไปก็มาจากมาร จากเหตุผลที่ว่าการโกหกทำให้จิตใจบิดเบี้ยว แยกแยะสิ่งต่างๆไม่ได้ เวลาโกหก จิตใจเราก็จะต้องแบกรับภาวะอันหนักอึ้ง จิตใจจะรับรู้ว่าความจริงตรงข้ามกับคำที่โกหกไป เราต้องจำสิ่งที่เป็นเรื่องเดียวกัน แต่เหตุผลตรงกันข้ามกัน จิตวิญญาณเราชอบจดจำความจริง เช่น เมื่อคนอื่นพูดไม่ตรงกับความจริง เราก็จะพยายามโต้แย้ง หรืออยากแก้ไขให้ถูก แต่เมื่อเราเองโกหก เราต้องพยายามบังคับจิตใจ ให้จดจำเรื่องที่โกหกไป ภาวะหนักใจทำให้เกิดความบิดเบี้ยว เมื่อบิดเบือนจนเคยชิน นิสัยก็จะบิดเบี้ยวไป ซึ่งเป็นการตอกลิ่มทิ่มแทงใจ จิตใจเราก็จะเศร้าหมอง ฉะนั้น จงอย่าโกหก